สวัสดีครับ วันนี้ก็ช่อง Agong อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Counter Strike อีกเช่นเคยนะครับ ไปไปไป อันนี้ไม่รู้ฮะ เกมแมทพร้อมแล้วฮะ แมทพร้อมแล้ว แมทมันก็พร้อมอยู่แต่คนไม่ค่อยพร้อม ไป เล่นแมท เอสเอ็นนะฮะ เอาเป็น ผู้ต่อต้านแล้วกันนะ ไม่ได้เล่นผู้ต่อต้านนานแล้ว ตายไปครับ รอมันเกิดก่อนนะ โอเค ใช้ได้ เอ ยู จี สุดโหด เอ ยู จี หมดแมป เอ ยู จี หมดแมปเลยผมบอกเลย โอ้โห หมดแมปไปดิครับ เดี๋ยว ไม่ใช่ ไม่ใช่บอทแล้วเหรอ เบาๆเงียบๆไป ไม่ต้องเร่งรีบไม่ต้องรีบเร่ง โอ้ยเมื่อกี้หลบเกิน ลูกซองหมดแมปอีกเปล่า เอ ยู จี หมดแมปปะครับ รีโหลดดิ้งครับป้ามี ลองไปจีนแดงเลย โคตรโหด หลัง หลังขวา ตาย หลังไม่กลัวหรอก ไปข้างบนหัวเราชัวร์ เออ ตาย ความกากนี่อะไรกัน เหนื่อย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  ฉันโคตรจะเหนื่อยความรักที่มันไม่เป็นดังใจ ไม่ดีไม่ได้ เอาละครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ เอาไปต่อภาคหน้า ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมครับ.